คุณมีอะไรดีให้ศัตรูกลัว คุณมีภารกิจนะคะ คุณมีภารกิจอันยิ่งใหญ่ ของคุณอะมีภารกิจอันยิ่งใหญ่ มีการเปลี่ยนแปลง ไปในทางที่ดีนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างไปในทางที่ดี มีเดอะซันขึ้นมาค่ะ มีความสุขความสำเร็จ มีพร้อม ทุกสิ่งทุกอย่าง นั่นแหละค่ะ คือคุณ